โอ้ผลโหวตออกมาเป็นเอกฉันท์นะฮะเกือบ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับบอกว่านับใหม่ไปเลยให้โปร่งใสนะครับแล้วก็อีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าโปร่งใสแล้วไม่ต้องนับใหม่นะฮะอันนี้ก็เป็นมุมมองของคุณผู้ชมที่รับชมรายการอยู่ตอนนี้ครับ
ค่ะ คือนับใหม่กับเลือกตั้งใหม่นี่ก็ต่างกันด้วยนะ
เออ
ถ้าเลือกตั้งใหม่ก็อีกเรื่องหนึ่งไปเลย
งบประมาณด้วยนะ
ใช่ค่ะ จะเอาจากที่ไหนมาเพิ่มเติมใครจะรับผิดชอบด้วยนะคะอ่ะคุณผู้ชมถึงเวลาดูแลสุขภาพผมกันบ้างแล้ว
ครับ
ถ้าพูดถึงผมผมสวยอีกคนหนึ่งก็คือ KHUNMAI ดูแลสุขภาพผมอย่างไร ให้น้องจอยไปสอบถามค่ะ
ใครผมร่วงผมเสียแล้วอยากผมสวยวันนี้จอยมีตัวช่วยดีๆมาแนะนำให้จากทางด้านของ KHUNMAI ต้อนรับกันเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้นะคะใหม่มีหนึ่งประโยคค่ะ อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะว่า เดือนที่สองเรียกว่ากุมภาแต่ถ้าเธอสบตาเรียกว่ามี
มีใจ
อุ้ย
อุ้ยอยากจะมีแต่ยังไม่มี
แอบเอา อ่ามีใจ มีใจแล้วมีแฟนยังคะ
ยังสิคะ
อ่าถ้าอยากมีแฟนก็โทรมาเบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด แปด
ค่ะ
เขาบอกเลยว่าถ้าใช้เซตนี้แล้วนะคะ จะมีแบบคนมาลุมมาตุ้ม
อุ้ย
อ่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
เขินเลย
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือว่ามากกว่า หกสิบ เจ็ดสิบ ก็ได้นะคะ เพราะว่า หกสิบ
อืม
เจ็ดสิบ เนี่ยเป็นลูกค้าใหม่มาแล้วนะคะ
โอ้
ปัญหาหนึ่งเลยค่ะที่หลายคนมองข้ามคือเรื่องปัญหาผมร่วง ผมร่วงมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรคะ
โอ้ทั้งฮอร์โมนนอนน้อยอีกพี่ใหม่แล้วก็หลายอย่างเลย
อืม ความเครียดก็เกี่ยวสารเคมีก็เกี่ยวร่วงด้วยฮอร์โมนหลังคลอดยิ่งเกี่ยวมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมนะคะ ลองสังเกตที่หัวของตัวเองไปพร้อมๆกับสิ่งที่ใหม่พูด หรือถ้าไม่รู้ถามคนข้างๆก็ได้ ปัญหาผมร่วงมันเกิดขึ้นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาไม่เลือกเพศนะ และปัญหาผมร่วงค่ะ เป็นปัญหาที่หลายคนนะคะ หาทางแก้ไขไม่ได้เลยค่ะ จุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้ว่าตัวเองเป็นคนผมบาง
โอ
คือภาพ้นี้ภาพในอดีตที่ผมมันค่อยๆหลุด
ตกใจ
ค่อยๆล่วงตามพื้นแม่บ้านบ่นเลยค่ะ
โอ้โฮ
นี่คือไม่มีฝุ่นนะ หยิบมาปุ๊บเต็มกำมือ
ค่ะ
นี่คือร่วงต่อวัน แล้วคุณผู้ชมลองคิดดูร่วงทุกวันมันจะเป็นยังไง ผมบางนี่ตามภาพเลยค่ะ
ค่ะ โอ้
บางจ้อยบางแบบนี้เลย เพราะอะไรใหม่เป็นคุณแม่ลูกสองค่ะ เลี้ยงลูกเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วเกิดฮอร์โมนหลังคลอดค่ะ
อา
อีกอย่างหนึ่งอายุ สี่สิบสี่ อีก หก ปีจะ ห้าสิบ อยู่แล้ว
ค่ะ
มันหลุดมันล่วงค่ะ และเห็นไหมคะ ชุดแดงนั่นน่ะไข่ดาวสามฟองเลยค่ะ
อืม
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านั่นคือผู้หญิงในอดีตที่ชื่อใหม่สุคนธวา อยากให้ตากล้องนะคะ ซูมเทียบแสกมาเลย อย่าเพิ่งเอาภาพลงนะ อยากให้เห็นเลยค่ะว่าเป็นคนเดียวกันเลยค่ะ เห็นไหม
โอ้โฮแตกต่างค่ะ
นี่ค่ะ อันนั้นนี่คือบางจ้อยเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ดกดำหนาค่อยๆขึ้นทุกอนูเลยค่ะ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง ชุดแดงไข่ดาวสามฟองค่ะ วันนี้ซ้ายกลางขวา มันค่อยๆทยอยมาและยิ้มออกถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะชัดเจน
ข้างหลังมันก็ค่อยๆทยอยมาค่ะเป็นลูกผมจอนซ้ายขวาก็มาใช้ยังไงล่ะล่วงตรงไหนก็ฉีดตรงนั้นไปเลยค่ะ
อืม
แห้งไวซึมไวนะคะ ไม่เหนียวนะคะ ไม่จำเป็นต้องล้างออกนะคะ ไม่เหม็นไม่มีกลิ่นแก่ไม่มันไม่เป็นรังแคค่ะ และที่สำคัญคือพอฉีดไปแล้วเนี่ยนี่นะคะกลางกระหม่อมนะคะ ที่คุณมีปัญหาหรือว่ารอยเถิกตัวเอ็ม
นี่
บางคนไม่ร่วงไม่ล้านผมแตกไปก็ฉีดได้ค่ะ
อาได้เหมือนกัน
ฉีดได้ทั้งหัวเลย และกลิ่นนี่คือ
โอ้ ฟุ้งค่ะ ตอนนี้ฟุ้งทั้งสตูเลย
หอมที่สุดในท้องตลาดค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่านึกถึงคุณใหม่ ต้องนึกถึงอัญชันงาดำค่ะ สารสกัดอัญชันมีส่วนช่วยอะไรบ้าง ส่วนช่วยให้ผมของคุณนะคะ เกิดขึ้นมาใหม่อย่างแข็งแรงค่ะ ที่สำคัญคือแข็งแรงแล้วต้องดกดำนี่
นี่แข็งแรง
ดกดำแข็งแรงสามารถดึงได้แบบนี้ค่ะ ใหม่เป็นเจ้าแรกเลยค่ะ ที่รวมสารสกัดสีดำสี่ชนิดอยู่ในสเปรย์ผมคุณใหม่ที่นำเข้ามาจากเกาหลี มีไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำค่ะ ต้องบอกเลยว่าโสมเกาหลีก็มีอัญชันก็มีที่บอกไปแล้ว
โอ้
ภายในสองสัปดาห์นะ คุณพ่อคุณแม่ ปัญหาผมร่วงของคุณพ่อคุณแม่นะ มันจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณเปิดใจและมีวินัยใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำ นี่เลยคุณจักรพันธ์เขาบอกเลยค่ะกรรมพันธุ์หัวล้านค่ะ
อืม
อยากจะบอกว่าล้านตรงกลางไม่กล้าให้ใครยืนค้ำหัวค่ะ
โอ้โฮ
เห็นหัวใสๆหลังใช้สเปรย์คุณใหม่ที่เขาเปิดใจเขาบอกเลยว่าเฮ้ยผมเขาค่อยๆมาค่อยๆดกค่อยๆดำค่อยๆหนาสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้ฉีดแล้วผมใหม่จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นและผมร่วงจะค่อยๆทยอยลดลงวันนี้หนึ่งแถมสอง
โอ้ นี
ห่นึ่งแถมสอง สามขวดเก้าเก้าเก้าค่ะวันนี้ให้ถูกวันนั้นค่ะไม่ต้องจ่ายเก้าเก้าเก้าให้คุณจ่ายเพียงแปดแปดแปดเท่านั้นฟังไม่ผิดสามขวดแปดแปดแปดค่ะใหม่ลดทันทีไปเลยในรายการสดๆแบบนี้อีกหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทนี่ราคาตามนี้แล้วบอกเลยค่ะคุ้มสุดๆที่เบอร์
โอ้โฮ โอ้โฮ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ at sign คุณใหม่บอกเลยนะคะว่ามีบริการเก็บเงินปลายทางรูดบัตรเครดิตก็ได้จองสิทธิ์ก่อนก็ได้และเหลือสองนาทีสุดท้ายเท่านั้นเพราะใหม่จำกัดสายค่ะเหลือไม่ถึงสามสิบสายแล้วค่ะที่
โอ้โฮ อุ๊ย
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด แปด แปดหรือว่า
อืม
add ไลน์ได้เลยที่ at sign คุณใหม่ย้ำเลยนะคะนึกถึงคุณใหม่หรือคุณใหม่ตัวนี้ให้นึกถึงอัญชันงาดำเท่านั้นค่ะปัญหาผมร่วงนะคะเป็นปัญหาที่หลายคนนะคะหาทางแก้ไขยังไม่ได้อยากให้เปิดใจค่ะเพราะว่าสเปรย์ผมคุณใหม่ฉีดแล้วผมใหม่จะค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นนะคะและผมร่วงของคุณจะค่อยๆทยอยลดลงพี่ปิ๊กค่ะคนนี้เขานั่งดูใหม่ทางช่องอมรินทร์
อ๋อ
ตอนแรกเขายังไม่เปิดใจดูไปดูมาเฮ้ยมันต้องได้สิมันต้องดีขึ้นเหมือนคุณใหม่สิเพราะเขาโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่งแปด
อ๋อ
แปด แปด ใช้ทุกวันแบบเนี้ย
นี่เลย
เห็นไหมเขาเปลี่ยนแปลงค่ะดกดำหนามากขึ้น
โอ้โฮ
ย้ำเลยนะคุณพ่อคุณแม่คุณลุงคุณป้าผมร่วงนะคะหัวล้านผมบางให้นึกถึงสเปรย์ผมคุณใหม่กับใหม่สุคนธวาค่ะวันนี้นะราคาถูกลงมีสิทธิ์แลกซื้อด้วยเพราะอะไรคะถ้าคุณซื้อครบหนึ่งเซตสามขวดในราคา แป ดแปดแปด คุณมีสิทธิ์แลกซื้อสินค้าแบรนด์คุณใหม่ค่ะในราคาแปดสิบแปด ค่ะ เลือกเอาเลยค่ะว่าจะเป็นอะไร
โอ้
จะเป็นแชมพูเพิ่มผมหนาแบรนด์คุณใหม่นะคะ ตัวนี้บอกเลยมีอัญชันนะคะ ขิงมหาดใบชาเขียวกระตุ้นการงอกใหม่ของเส้นผมค่ะ หอมจนกว่าจะสระใหม่อีกครั้งและใหญ่มาก สองร้อย มิลลิลิตร นะคะ แปดสิบแปด บาทค่ะ หรือว่าจะเป็นทรีทเมนต์กู้ผมเสียแบรนด์คุณใหม่ก็ได้ค่ะ อันนี้ราคา แปดสิบแปด เหมือนกัน บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆ เข้มข้นขนาดที่คว่ำแล้วไม่ไหลค่ะ
โอ้โหหนืดเลย
บอกเลยว่ามันหนืดเพราะมันเข้มข้นมากๆ อันนี้นะคะ กู้ผมเสียได้ ผมนุ่มผมนิ่มผมหอม อยากจะบอกว่าใช้คู่กันใช้ครบเซตแบบนี้ ดกดำหนาไม่ค่อยหลุด ไม่ค่อยร่วง ผมค่อยๆทยอยขึ้น อย่าช้า อย่าตัดสินใจนานค่ะ โทรมาเลยที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด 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 หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ at sign คุณใหม่ ย้ำเลยนะ ภายใน สอง สัปดาห์นะคะ ปัญหาผมร่วงของคุณจะค่อยๆดีขึ้น ถ้าคุณเปิดใจและใช้อย่างต่อเนื่องมีวินัยค่ะ เช้าก่อนนอน เช้าก่อนนอน สาม ขวดนี้ใช้ได้นานค่ะ ประมาณ เก้า เดือน บางคนก็ได้ประมาณเกือบ หนึ่ง ปี เช้าบาทกว่าก่อนนอนบาทกว่าเท่านั้น สาม ชิ้นตรงข้างหน้านี้จองสิทธิ์ได้นะคะ เก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะ สาม ชิ้น แปดแปดแปด ค่ะ มีสิทธิ์แลกซื้อ แปดสิบแปด บาทด้วย สิทธิ์แลกซื้อนี่คือเลือกเอาเลยนะ จะเป็นแชมพูหรือว่าทรีทเมนต์ก็ได้นะคะ ราคาเต็มนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และมั่นใจได้เลยค่ะว่าหมดเซตนี้นะคะ แล้วคุณจะรักผมค่ะ
ราคาน่ารักจริงๆเหมาะกับเดือนแห่งความรักแบบนี้เลยนะคะรีบโทรค่ะแล้วก็วันนี้ขอขอบคุณคุณใหม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โปรโมชั่นดีมากเลยนะครับ ใครอยากมีผมสวยไม่ต้องรอช้าครับ สามารถที่จะ add ไลน์หรือว่าโทรสั่งกันตอนนี้ได้เลยครับ
ค่ะปิดท้ายข่าวเย็นอมรินทร์วันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์
ครับ
ใครชอบเที่ยวแบบว่าเอ้ยอารยธรรมต่างๆเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่ค่ะตำบลก้ออำเภอลี้จังหวัดลำพูน พาไปเที่ยวบ้านเก่าที่มันจมน้ำ
อา
เห็นร่องรอยอารยธรรมซากวัดโบราณอุ้ยน่าสนใจมากเลย ถ้าใครอยากจะไปนะคะ ดูคลิปนี้ก่อน แล้วก็ลากันไปด้วยคลิปสวยๆนี้กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ